ก่อนแม่ตายเธอเตือนฉันว่าอย่าเปิดกล่องในห้องใต้ดินเด็ดขาด แต่คืนหนึ่งฉันได้ยินเสียงเรียกชื่อฉันดังมาจากในนั้น ก่อนแม่ตาย แม่จับมือฉันแน่น น้ำตาของแม่ร่วงหล่นบนฝ่ามือฉัน เธอมองตาฉันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าเปิดกล่องในห้องใต้ดินเด็ดขาด แม่กระซิบเสียงเบาแต่หนักแน่น ความสั่นในมือแม่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ฉันพยักหน้าแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม คืนหนึ่ง บ้านเงียบกว่าปกติ ฝนตกหนักจนเสียงกระแทกหลังคาดังก้อง ลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ผ้าม่านกระพือ และแล้ว ฉันได้ยินเสียง เสียงเรียกชื่อฉัน ชัดเจน มาจากห้องใต้ดิน หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ ลมเย็นชื้นกัดผิวหนัง กลิ่นอับของไม้เก่าและดินชื้นลอยมาพร้อมเสียงนั้น เรียกฉันทำไม ฉันกระซิบแต่ไม่มีใครตอบ แค่เสียงของฉันสะท้อนกลับในความมืด ฉันเดินไปหน้าประตูห้องใต้ดิน มือเย็นชาแตะลูกบิด ความทรงจำคำเตือนของแม่ผุดขึ้นมา แต่เสียงเรียกชื่อฉันยังดังอยู่ เหมือนใครบางคนอยู่ตรงนั้นรอฉัน ฉันเปิดไฟช้าๆ แสงสว่างกระจายไปทั่วห้อง เห็นกล่องไม้เก่ากองอยู่มุมหนึ่ง ฝุ่นคลุ้งเต็มอากาศ แต่มันไม่ได้อยู่คนเดียว มีเงาดำเคลื่อนไหวเบาๆ ฉันกลืนน้ำลาย เสียงหัวใจเต้นดังมากกว่าฝนกระหน่ำข้างนอก ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากในกล่อง และแล้ว เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้มาก มากจนเหมือนอยู่ข้างหูฉัน ฉันถอยหลัง แต่ขาของฉันแข็งทื่อ ความอยากรู้อยากเห็นแทรกเข้ามา สิ่งที่แม่เตือนฉัน มันมีอะไรอยู่ในนั้นจริงหรือ มือฉันยกขึ้น นิ้วแตะฝากล่องเบาๆ และทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่เยือกเย็นดังขึ้น ฉันสะดุ้งจนแทบล้ม และนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป ทันใดนั้น กล่องไม้สั่นเบาๆ เหมือนมีแรงบางอย่างข้างในพยายามจะออกมา ฝุ่นฟุ้งขึ้นราวกับหายใจหนักในความมืด ฉันถอยหลังสองก้าว หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุอก แสงไฟจากโคมเพียงดวงเดียวส่องไปไม่ถึงมุมลึกของห้อง ทำให้เงาดำในมุมห้องเหมือนมีชีวิต เสียงหัวเราะนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ แผ่วเบาแต่เยือกเย็น ทำไมไม่ฟังแม่ มันเรียกชื่อฉันอีกครั้ง เสียงนั้นเหมือนผสมความโกรธกับความเศร้า มือของฉันสั่นจนแทบถือไฟไม่อยู่ แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ฝืนความกลัว ฉันก้าวเข้ามาใกล้กล่องอีกครั้ง ความเย็นจากพื้นไม้กระทบเท้า เหมือนมีมือมาจับฉันจากใต้ดิน ฉันโน้มตัวลง จ้องไปที่ฝากล่อง เห็นลวดลายไม้เก่าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน รอยขีดข่วนเหมือนเป็นตัวอักษรโบราณ แต่ฉันไม่เข้าใจความหมาย ทันใดนั้น กล่องไม้สั่นแรงขึ้น ฝาปิดเริ่มเปิดเองช้าๆ เสียงกลวงเหมือนลมหายใจยาวพุ่งออกมาจากข้างใน อากาศเย็นจัดปะทะใบหน้า กลิ่นชื้นและเหม็นคละคลุ้งราวกับศพเก่าถูกฝังไว้ ฉันเกือบก้าวถอยหลัง แต่สายตาไม่อาจละจากสิ่งที่อยู่ข้างใน มีก้อนบางอย่างเคลื่อนไหว เหมือนมีใครบางคนรอฉันอยู่ในความมืด และเสียงเรียกชื่อตอนนี้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงสะอื้น ฉันสะดุ้งจนตัวแข็ง รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากในกล่อง เหมือนมันอยากให้ฉันเข้าไปใกล้ แต่ขาเหมือนถูกตรึงด้วยความกลัวและความสงสัย ฉันรู้ว่าหากเปิดกล่องออกเต็มๆ ไม่มีทางหวนกลับไปเหมือนเดิมได้ และแล้ว ฉันเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในสลับไปมาในแสงไฟ มันเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังรอให้ฉันทำบางอย่าง มันเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังรอให้ฉันทำบางอย่าง กลิ่นชื้นเหม็นของไม้เก่าเข้าจมูกฉันจนแทบอาเจียน ฝ่ามือเย็นเฉียบจากความตื่นกลัว แต่ฉันยังไม่อาจละสายตา สิ่งนั้นในกล่องเริ่มโบกสะบัดเบาๆ ราวกับเรียกฉันเข้าหามัน เสียงเรียกชื่อฉันดังชัดขึ้น แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ ทำไม ทำไมไม่ฟังแม่ น้ำเสียงนั้นราวกับมาจากอีกโลกหนึ่ง ฉันก้าวเข้าใกล้กล่องอีกครั้ง หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก มือของฉันเย็นจนชา แต่ความอยากรู้อยากเห็นบังคับให้ฉันยกมือแตะฝา ทันใดนั้น ฝาปิดกระเด้งเปิดขึ้นอย่างรุนแรง ลมเย็นจัดพัดเข้ามาเต็มห้อง ทำให้ผมฉันปลิวกระจาย และในความมืดของกล่อง ฉันเห็นดวงตาคู่หนึ่งจ้องฉันอยู่ ดวงตานั้นแหลมคม เปล่งประกายเย็นเยือก เหมือนสามารถมองทะลุวิญญาณของฉันได้ มันขยับปาก แต่ไม่มีเสียง แค่การเคลื่อนไหวของริมฝีปาก และน้ำตาของมันไหลออกมา ฉันก้าวถอยหลัง แต่ขาของฉันแข็งทื่อ สายตายังคงจับจ้องดวงตาคู่นั้น ความกลัวแผ่ซ่านทุกเส้นประสาท ฉันอยากวิ่งหนี แต่ความลับบางอย่างบังคับให้ฉันอยู่ตรงนั้น และแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆของแม่ดังขึ้นในหัวฉัน ลูก ทำไมลูกไม่ฟัง มันเหมือนมาจากความทรงจำและความจริงพร้อมกัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากในกล่อง เหมือนมีมือเรียกฉันเข้าหามัน และในใจฉัน ฉันรู้ว่า ถ้าก้าวเข้าไปเต็มๆ ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าก้าวเข้าไปเต็มๆ ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อากาศรอบตัวฉันหนาวเยียบ เหมือนห้องใต้ดินทั้งห้องเต็มไปด้วยเงียบงัน แต่ก็มีบางสิ่งเคลื่อนไหว ขยับตัวช้าๆในความมืด กล่องไม้สั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ราวกับเตือนฉันให้หยุด แต่แรงดึงจากข้างในก็ไม่ยอมปล่อย มันดึงฉันใกล้เข้าไป ใกล้จนฉันแทบได้กลิ่นอับของมัน ดวงตาคู่นั้นยังจ้องฉันอยู่ ความเจ็บปวดและความโกรธผสมกับความเศร้า เหมือนมันกำลังรอคำตอบจากฉัน มือเย็นชาเกือบสัมผัสกล่อง แต่หัวใจฉันเต้นรุนแรงจนแทบล้ม เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกเข้ามาอีกครั้ง แผ่วแต่แหลมคม เหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างหูฉัน มันพูดชื่อฉันซ้ำๆ เรียกจนฉันขนลุกซู่ ฉันก้มลงมองในกล่อง เห็นเศษผ้าเก่าๆปนกับสิ่งที่คล้ายร่างคน แต่ก็ยังมองไม่ชัด แสงไฟส่องไปกระทบเพียงบางส่วน เผยให้เห็นร่องรอยเลือดแห้งบางจุด และของบางอย่างที่ฉันจำได้ แต่ไม่อยากจำ ฉันถอยหลัง ฝ่ามือจับลูกบิดประตู อยากวิ่งหนีแต่ขากลับแข็งทื่อ ความอยากรู้อยากเห็นยังคงดึงฉันเข้ามา เสียงเรียกชื่อฉันยังดังไม่หยุด มันเจ็บปวด เหมือนใครบางคนกำลังร้องไห้ในใจฉัน และทันใดนั้น กล่องไม้เปิดกว้างเต็มที่ เงาดำในนั้นยืดตัวออกมาช้าๆ บังแสงไฟจนห้องมืดสนิท และในความมืดนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบของแม่ชัดเจนที่สุด ลูกอย่าเข้าไป แต่เสียงเรียกชื่อฉันจากในกล่อง กลับดังขึ้นทับเสียงแม่ มันดึงฉันเข้าไป มันดึงฉันเข้าไป แรงดึงเหมือนลมพายุพัดฉันเข้าใกล้กล่อง ฝ่ามือยังจับฝากล่องแน่น ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นไม้เย็น หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ฉันเริ่มเห็นชัดขึ้น เงาดำในกล่องเริ่มค่อยๆโผล่ออกมา รูปร่างคล้ายคนแต่บิดเบี้ยว ผิวหนังซีดเย็นเหมือนน้ำแข็ง และดวงตาคู่นั้น มันเต็มไปด้วยความโกรธและความทุกข์ เสียงหัวเราะเบาๆแทรกเข้ามาอีก เยือกเย็นจนผิวหนังลุกเป็นจุดๆ ทำไมลูกไม่ฟังแม่ เสียงนั้นหลอมรวมกับเสียงเรียกชื่อฉัน จนฉันไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง ฝนข้างนอกกระหน่ำแรง เสียงน้ำกระแทกหลังคาเหมือนกลองเตือนภัย กลิ่นอับและกลิ่นควันไม้เก่าคละคลุ้ง เหมือนห้องใต้ดินกำลังมีชีวิต มันหายใจออกมาเป็นละอองเย็นๆบนแก้มฉัน ฉันโน้มตัวเข้าไปใกล้ สายตาสบกับดวงตาคู่นั้นโดยตรง เหมือนมันสามารถดึงทุกความลับในใจฉันออกมา และในขณะนั้น ฉันเห็นรอยขีดข่วนบนฝาไม้ เหมือนตัวอักษรที่บอกบางอย่างกับฉัน เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นเริ่มขยับใกล้ฉันมากขึ้น มือเย็นเฉียบแตะข้อมือฉัน ฉันสะดุ้ง ความกลัวแล่นขึ้นเต็มตัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เหมือนไฟลุกโชนในใจ และทันใดนั้น กล่องไม้เริ่มส่งเสียงเหมือนหัวใจเต้น แรงสั่นสะเทือนทะลุฝ่าเท้า และร่างนั้น มันเริ่มก้าวออกมาจากกล่องอย่างช้าๆ มันเริ่มก้าวออกมาจากกล่องอย่างช้าๆ ร่างนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เงาดำคลุมไฟในห้องจนทุกอย่างมืดสนิท ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะผิวหน้า ทำให้ฉันสะดุ้งจนแทบล้ม ฉันได้กลิ่นควันไหม้ผสมกับดินชื้น และเสียงหัวใจของฉันดังก้องในหัว ร่างนั้นยกมือขึ้น แต่ไม่ได้โจมตี มันยืนนิ่ง มองฉันด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยทุกข์และโกรธ ลูกลูกฟังแม่หรือยัง เสียงแม่ดังแผ่วในหัว แต่เสียงเรียกชื่อฉันจากร่างในกล่อง กลับดังชัดกว่า เหมือนกำลังดึงฉันเข้าไปในความมืด ฉันถอยหลัง แต่ขาทั้งสองเหมือนติดกับพื้นไม้ ฝ่ามือเย็นเฉียบจับลูกบิดประตูแน่น แต่ร่างนั้นก้าวเข้าใกล้ ทีละก้าว และทุกครั้งที่มันขยับ ฝุ่นและกลิ่นอับฟุ้งเข้าจมูกฉันมากขึ้น ฉันเห็นเศษผ้าเก่าพันรอบร่างนั้น เลือดแห้งติดเป็นรอยตามรอยขีดข่วนบนไม้ มันยกมือขึ้นอีกครั้ง ราวกับต้องการบางสิ่ง และทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง อย่าเปิดมัน ร่างนั้นเอื้อมมือเข้ามาใกล้ฉัน ความเย็นจากมือสัมผัสแขนฉัน ทำให้ขนลุกทุกเส้น เสียงเรียกชื่อฉันดังซ้ำๆ แผ่วแต่ชัดเจน เหมือนมันกำลังดึงฉันเข้าไปในกล่อง เหมือนมันกำลังดึงฉันเข้าไปในกล่อง ฉันรู้สึกแรงดึงนั้นแทรกเข้าไปในกระดูกสันหลัง ขาทั้งสองแข็งทื่อจนแทบก้าวไม่ได้ มือเย็นเฉียบจับลูกบิดประตูแน่น แต่ร่างนั้นไม่รอช้า มันยื่นมือเข้ามาใกล้ฉันอีก ทุกเส้นผมลุกชัน เหมือนลมหนาวพัดผ่านร่างกายทั้งตัว ฉันเห็นชัดขึ้นแล้ว เศษผ้าเก่าเลื่อนไปมา เผยให้เห็นหน้าของใครบางคน ใบหน้าซีดเซียว ตาเบิกกว้าง น้ำตาแห้งเกาะบนแก้ม มันกำลังจ้องฉัน เรียกร้องอะไรบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ทำไมลูกไม่ฟัง เสียงแม่ดังขึ้นเบาๆ ปนกับเสียงสะอื้นของร่างนั้น ทำให้หัวใจฉันสับสนและเจ็บปวดพร้อมกัน กล่องไม้สั่นแรงจนแทบหลุดจากพื้น เหมือนมันกำลังจะดูดฉันเข้าไป ลมเย็นพัดเข้ามาเต็มหน้า กลิ่นอับและกลิ่นควันไม้เก่าเข้าจมูกฉัน ทำให้แทบจะหายใจไม่ออก ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาแข็งทื่อ ร่างนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง มือเย็นเฉียบแตะแขนฉัน แรงดึงเพิ่มขึ้นจนฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหายไป เสียงเรียกชื่อฉันดังทับทุกสิ่ง เหมือนมันกำลังดึงวิญญาณฉันเข้าไป ฉันเกือบกรีดร้อง แต่เสียงในคอไม่ออก เพียงหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะระเบิด และในความมืดนั้น ฉันเห็นบางอย่างเลื่อนไปมา บางสิ่งที่ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง บางสิ่งที่ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มันเป็นมือมนุษย์ มือที่ซีดเซียวและสั่นเทา นิ้วเรียวยาวแต่ฝากล่องเบาๆ เหมือนกำลังเรียกฉันเข้าไปหา ฉันก้าวถอยหลังไม่ได้ ขาทั้งสองแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกจากอก ร่างนั้นค่อยๆโผล่พ้นกล่องมากขึ้น เศษผ้าพันตัวหลุดออก เผยให้เห็นร่างสูงโปร่ง แต่บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ตาเบิกกว้างน้ำตาแห้งติดแก้ม เหมือนรอฉันมาตลอดหลายปี เสียงหัวเราะแผ่วเบาของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ลูก ทำไมลูกไม่ฟังแม่ แต่เสียงเรียกชื่อฉันจากร่างในกล่องชัดกว่า เจ็บปวดกว่า และดึงฉันเข้าไปใกล้กล่องอย่างไม่ยอมปล่อย ฉันเห็นบางสิ่งสลับไปมาในเงามืดของร่างนั้น เป็นของบางอย่าง บางอย่างที่คุ้นเคยแต่ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ ความทรงจำเก่าๆพุ่งเข้ามาในหัว ทำให้หัวใจฉันสะดุ้งแรงขึ้นหลายเท่า แรงดึงจากร่างนั้นรุนแรงขึ้น เหมือนมันต้องการให้ฉันก้าวเข้าไป ทุกเส้นผมลุกชัน อากาศหนาวเฉียดปะทะผิว ลมพัดแรงจนฝุ่นฟุ้งเต็มห้อง กลิ่นควันไม้และความอับคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ฝ่ามือเย็นเฉียบจับลูกบิดประตูแน่น แต่สายตาฉันไม่สามารถละจากร่างในกล่องได้ เสียงเรียกชื่อฉันดังก้อง และในความมืดนั้น ฉันเห็นดวงตาคู่นั้นเริ่มฉายแสงแปลกประหลาด เหมือนมันพยายามสื่อสารบางอย่าง เหมือนมันพยายามสื่อสารบางอย่าง ร่างนั้นค่อยๆโน้มตัวเข้ามา ลมหายใจเย็นจัดปะทะใบหน้าฉัน เสียงหัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นชนกันในอก ฉันเห็นรอยขีดข่วนบนไม้ของกล่อง รอยนั้นสลักเป็นตัวอักษรโบราณ เหมือนร่างในกล่องกำลังพยายามสื่อสารด้วย แต่ฉันไม่เข้าใจ เพียงรับรู้ว่ามันสำคัญต่อชีวิตฉัน มือเย็นเฉียบแตะมือฉัน ความเย็นแทรกเข้ากระดูก ฉันสะดุ้งจนแทบก้าวถอยหลัง แต่แรงดึงจากร่างนั้นยังไม่หยุด ราวกับมันต้องการให้ฉันเข้าไปใกล้ เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง เจ็บปวดและทรมาน ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ มือขยับไปหยิบของบางอย่างในกล่อง มันเป็นสิ่งที่ฉันจำได้ แต่ไม่อยากเชื่อว่าจะยังอยู่ตรงนี้ สายตาฉันเบิกกว้าง ความจริงบางอย่างเริ่มสั่นสะเทือนในหัวใจ ฉันอยากวิ่งหนี แต่ขาแข็งทื่อ แรงดึงจากร่างนั้นไม่ปล่อยให้หนีไปไหน และทันใดนั้น ร่างนั้นยกสิ่งนั้นขึ้นเหนือหัว เผยให้ฉันเห็น และทุกอย่างก็เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ เผยให้ฉันเห็น และทุกอย่างก็เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ สิ่งนั้นในมือร่างนั้นเป็นกล่องไม้เล็กอีกใบหนึ่ง เก่าจนสีไม้ซีดจาง แต่บนฝากล่องมีรอยแกะสลักเป็นชื่อของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก มือเย็นเฉียบของร่างนั้นยังคงยกกล่องไว้เหนือหัวฉัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ลูกลูกต้องรู้ความจริง แต่ร่างในกล่องกลับส่ายหัว ราวกับเตือนฉันไม่ให้เปิด แรงดึงจากร่างนั้นยังคงดึงฉันเข้าไปใกล้กล่อง เหมือนถ้าเพียงฉันก้าวเข้าไปเต็มที่ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล กลิ่นอับของไม้เก่าและฝุ่นเข้าจมูก ความเย็นกัดผิวทุกเส้น ฝนด้านนอกยังตกกระหน่ำ เสียงน้ำกระแทกหลังคาเหมือนกลองเตือนภัย และฉันยืนอยู่ตรงนั้น สายตาสบกับดวงตาคู่นั้น ร่างสูงโปร่งบิดเบี้ยว และทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ฉันยกมือไปแตะฝากล่องเล็ก แรงดึงจากร่างนั้นเพิ่มขึ้นทันที มือฉันเย็นเฉียบจนชา แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เหมือนไฟลุกโชนในอก เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง ปนกับเสียงสะอื้นและหัวเราะแผ่วเบาของแม่ ร่างนั้นเริ่มเอียงตัวลง เหมือนรอให้ฉันตัดสินใจ และฉันรู้ว่าชีวิตฉันกำลังอยู่ในเส้นบางๆ และฉันรู้ว่าชีวิตฉันกำลังอยู่ในเส้นบางๆ ร่างนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น แรงดึงจากกล่องเล็กเหมือนจะดูดฉันเข้าไป เมื่อฉันยังคงแตะฝากล่อง เย็นเฉียบจนแทบสูญสติ หัวใจเต้นรัวจนทุกความคิดล้มเลิก ฉันเห็นชัดขึ้น รอยแกะสลักบนกล่องเล็กคือชื่อฉัน พร้อมวันที่ฉันจำไม่ได้ และร่างนั้นยกกล่องขึ้นเหนือหัวฉันอีกครั้ง ดวงตาของมันส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนพยายามสื่อสารบางสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ เสียงเรียกชื่อฉันดังชัดกว่าเดิม ราวกับวิญญาณทั้งหมดในห้องร้องเรียกฉัน ลมหนาวปะทะผิวจนขนลุกซู่ กลิ่นควันไม้และฝุ่นคละคลุ้งเข้าจมูก และฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ร่างนั้นยืนนิ่ง รอให้ฉันเปิดกล่องเล็กนั้น มือฉันสั่น ฝ่ามือเย็นชา แรงดึงร่างนั้นและความอยากรู้อยากเห็นชนกันเต็มหัวใจ ฉันรู้ว่าเพียงแค่ฉันเปิด ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันโน้มตัวลง ใกล้กล่องเล็กที่สุด และทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาของแม่ปนเสียงสะอื้น ดังขึ้นพร้อมกันกับเสียงเรียกชื่อฉัน เหมือนทั้งสองโลกกำลังชนกันตรงหน้า ฉันเงยหน้าขึ้นสบตากับร่างนั้น มันยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่แฝงความเศร้าและความเจ็บปวดลึกๆ และในใจฉัน ฉันรู้ว่าเพียงแค่เปิดฝา ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อฉันสั่นรุนแรง ความเย็นเฉียบแผ่ซ่านจากกล่องเล็กเข้าสู่ปลายนิ้ว ร่างนั้นเอียงตัวเข้ามาใกล้ แรงดึงเหมือนจะดูดฉันเข้าไป ทุกเส้นผมลุกชัน หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด ฉันเห็นเศษผ้าเก่าที่พันร่างนั้นสั่นสะท้าน ร่างสูงโปร่งบิดเบี้ยวแต่เคลื่อนไหวช้าๆ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความโกรธและทุกข์ มันยกกล่องเล็กขึ้นเหนือหัวฉัน และฉันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อยู่ภายใน บางสิ่งที่แม่เคยห้ามฉันอย่างเด็ดขาด เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วแต่ชัดเจน เหมือนร่างนั้นพยายามลากฉันเข้าไป ลมเย็นพัดแรงจนฝุ่นฟุ้งทั่วห้อง กลิ่นอับของไม้เก่าและควันไม้เก่าผสมกันจนแทบขาดใจ และฉันรู้ว่าเพียงฉันเปิดกล่องเล็กนั้น ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันโน้มตัวลง สายตาจับจ้องบนฝากล่อง มือเย็นชาเกือบคว้าไปแตะ แต่ร่างนั้นก้าวเข้าใกล้ ดวงตาส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนพยายามเตือนฉันไม่ให้เปิด แต่บางอย่างในใจฉันตะโกนให้เปิด ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาของแม่ปนเสียงสะอื้น ดังขึ้นรอบตัวฉัน เหมือนเวลาทั้งหมดในห้องหยุดนิ่ง และฉันรู้ว่าทุกวินาทีที่ฉันลังเล กล่องนั้นกำลังรอฉันเปิดอยู่ กล่องนั้นกำลังรอฉันเปิดอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด มือเย็นชาเหยียบลงบนฝากล่อง แรงดึงจากร่างนั้นรุนแรงขึ้น เหมือนมันกำลังจะดึงฉันเข้าไปทั้งตัว ฉันได้กลิ่นอับและกลิ่นควันไม้คลุ้งเข้าจมูก ลมหายใจเย็นเฉียดปะทะผิว ขนลุกซู่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ฝนด้านนอกกระหน่ำแรง เสียงน้ำกระแทกหลังคาเหมือนกลองเตือนภัย ดวงตาของร่างนั้นยังจ้องฉันอย่างไม่ละสาย เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ ร่างนั้นยกกล่องเล็กสูงขึ้นอีกครั้ง เผยร่องรอยบางอย่าง บางสิ่งที่ฉันจำได้แต่ไม่อยากเชื่อ เสียงเรียกชื่อฉันดังชัดขึ้น ร่างนั้นเริ่มเอียงตัวเข้าหา มือเย็นเฉียบแตะแขนฉัน แรงดึงจากกล่องเล็กและร่างนั้นชนกันในอกฉัน ความอยากรู้อยากเห็นปะทะความกลัว ฉันเกือบจะกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก และในความมืดของห้องใต้ดิน ฉันเห็นบางสิ่งเลื่อนไปมา เป็นร่างบางส่วนของใครบางคน คนที่ฉันไม่อยากเชื่อว่ายังอยู่ตรงนี้ คนที่ฉันไม่อยากเชื่อว่ายังอยู่ตรงนี้ ร่างนั้นโผล่พ้นความมืดเพียงบางส่วน ผิวซีดเย็นจนแทบโปร่งแสง ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทรมาน น้ำตาแห้งติดแก้มแต่เหมือนกำลังสะอื้นอย่างเงียบๆ แรงดึงจากกล่องเล็กเพิ่มขึ้น เหมือนมันพยายามดูดฉันเข้าไป เมื่อฉันสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ หัวใจเต้นรัวจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงเรียกชื่อฉันดังชัด เจ็บปวดราวกับวิญญาณกำลังกระซิบในหัวใจ ฉันถอยหลัง แต่ขาแข็งทื่อ ร่างนั้นยกกล่องเล็กขึ้นเหนือหัวฉันอีกครั้ง และเผยให้ฉันเห็น บางสิ่งที่ฉันไม่อยากเชื่อว่าเคยอยู่ตรงนั้น บางสิ่งที่แม่เตือนฉันหลายปีก่อน บางสิ่งที่เรียกฉันด้วยชื่อของฉันเอง ลมหนาวพัดแรง ฝนกระหน่ำเต็มหลังคา กลิ่นอับของไม้เก่าผสมกับควันไม้เข้าจมูกฉัน และฉันรู้ว่า เพียงแค่ฉันเปิดกล่องเล็กนั้น ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ร่างนั้นเริ่มเอียงตัวเข้ามาใกล้ฉัน ดวงตาส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนพยายามบอกอะไรบางอย่าง และในใจฉัน ฉันรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปเหมือนเดิมอีก ฉันรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปเหมือนเดิมอีก มือเย็นเฉียบของฉันยังคงแตะฝากล่องเล็ก แรงดึงจากร่างนั้นเพิ่มขึ้นจนแทบทรุด หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ทุกลมหายใจเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด ดวงตาของร่างนั้นฉายแสงแปลกประหลาด เต็มไปด้วยความโกรธและความทุกข์ เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกครั้ง เจ็บปวดทรวงอกเกือบแตก เหมือนวิญญาณทั้งหมดในห้องร้องเรียกฉัน ฉันโน้มตัวลง สายตาจับจ้องบนฝากล่อง เห็นรอยแกะสลักเก่าซ่อนความลับบางอย่าง บางสิ่งที่แม่พยายามปกป้องฉันมาตลอด แต่ตอนนี้มันกำลังรอให้ฉันเปิด ร่างนั้นยกกล่องสูงขึ้นอีก แรงดึงเหมือนจะดูดฉันเข้าไปทั้งตัว ขนลุกซู่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ลมหนาวพัดแรง กลิ่นอับและควันไม้คลุ้งเข้าจมูกจนแทบขาดใจ ฉันยกมือขึ้นสูง ปลายนิ้วแตะฝากล่องเล็ก และทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาของแม่ผสมกับเสียงสะอื้น ดังก้องรอบตัวฉัน เหมือนทั้งสองโลกกำลังชนกันตรงหน้า ร่างนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้สุดขีด และ ร่างนั้นเอื้อมมือเข้ามาเหนือฉัน เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งสัมผัสแขนฉัน แรงดึงจากกล่องเล็กรุนแรงจนฉันรู้สึกเหมือนจะถูกดูดเข้าไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตื่นเต้น ดวงตาของมันจ้องฉันอย่างไม่ละสาย เต็มไปด้วยความทุกข์และคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นซ้ำๆ เจ็บปวดและทรมาน ราวกับวิญญาณทั้งหมดกำลังกระซิบในหัวใจ ฉันก้มลงมองกล่องเล็ก เห็นฝาปิดเก่าๆมีรอยขีดข่วนลึก รอยนั้นสลักเป็นตัวอักษรโบราณ เหมือนกำลังพยายามบอกบางสิ่ง บางสิ่งที่แม่เตือนฉันหลายปีก่อน และบางสิ่งที่ฉันไม่อยากเชื่อ เมื่อฉันสั่นรุนแรง ฝ่ามือเย็นเฉียบจับฝากล่องแน่น แรงดึงจากร่างนั้นชนกับความอยากรู้อยากเห็น ฉันรู้ว่าเพียงแค่เปิด ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ฉันช้าๆ ดวงตาส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนมันกำลังสื่อสารบางสิ่ง และเสียงหัวเราะผสมเสียงสะอื้นของแม่ ทำให้ฉันแทบสูญสติ ทันใดนั้น ฝ่ามือของฉันแตะฝากล่องเล็กเต็มๆ และฉันรู้สึกถึงแรงบางอย่าง บางอย่างที่รอฉันอยู่ข้างใน บางอย่างที่รอฉันอยู่ข้างใน แรงดึงจากกล่องเหมือนกระชากวิญญาณฉันเข้าหามัน ขนลุกซู่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ลมเย็นพัดแรงจนฝุ่นฟุ้งเต็มห้อง หัวใจฉันเต้นรัวจนแทบระเบิด และฉันรู้ว่าทุกวินาทีที่ฉันลังเล คือการเข้าใกล้สิ่งที่แม่เคยห้ามฉันมาตลอด ร่างสูงโปร่งบิดเบี้ยวขยับเข้าใกล้ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความโกรธและทุกข์ เหมือนมันกำลังรอคำตอบจากฉัน มือเย็นเฉียบแตะแขนฉันเบาๆ แรงสัมผัสนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง แต่กลับดึงฉันเข้าใกล้กล่องเล็กมากขึ้น ฝนกระหน่ำด้านนอก เสียงน้ำกระแทกหลังคาดังก้อง กลิ่นอับของไม้เก่าและควันไม้เข้าจมูกจนแทบขาดใจ และในความมืดนั้น ฉันเห็นบางอย่างขยับเล็กๆในกล่อง บางสิ่งที่ฉันจำได้แต่ไม่อยากเชื่อ แรงดึงเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เหมือนกล่องกำลังเรียกฉันด้วยเสียงของใครบางคน หัวใจฉันสั่นรุนแรง มือฉันพร้อมที่จะเปิดฝา แต่ร่างนั้นเอียงตัวเข้ามาใกล้ เหมือนเตือนฉันว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้น อาจเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป อาจเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป มือฉันแข็งทื่ออยู่เหนือฝากล่อง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แรงดึงจากร่างนั้นและกล่องเล็กชนกันเต็มอกฉัน ขนลุกซู่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ลมหายใจเย็นเฉียดปะทะใบหน้า ฉันเห็นร่างนั้นช้าๆโน้มตัวเข้ามา ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความทุกข์และคำถามที่ไม่มีคำตอบ มันยกมือเหนือกล่อง เหมือนจะบอกให้ฉันหยุด แต่บางอย่างในใจฉันเรียกร้องให้เปิด เสียงเรียกชื่อฉันดังชัดขึ้น เจ็บปวดและทรมาน เหมือนวิญญาณทั้งหมดในห้องกำลังกระซิบ หัวใจฉันแทบแตกสลาย และในขณะเดียวกัน ฉันเห็นบางอย่างขยับภายในกล่องเล็ก เศษผ้าเก่าเลื่อนออก เผยให้เห็นบางสิ่งที่ฉันจำได้แต่ไม่อยากเชื่อ บางสิ่งที่แม่เตือนฉันหลายปีก่อน และร่างนั้นเอียงตัวเข้ามาใกล้ แรงดึงยังคงรุนแรง เหมือนกำลังเตือนฉันว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยน ฉันหายใจแรง มือเย็นเฉียบยังคงจับฝากล่องแน่น และสุดท้าย ฝ่ามือฉันพร้อมเปิดฝาเต็มที่ ฝ่ามือของฉันค่อยๆเปิดฝากล่องเล็ก ข้างในไม่มีปีศาจไม่มีวิญญาณร้าย มีเพียงจดหมายเก่าๆของแม่ สีหมึกจางเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันหยิบขึ้นมาอ่านด้วยมือสั่น ลูกแม่ขอโทษที่ไม่สามารถอยู่ดูแลลูกต่อไป แต่แม่ต้องปกป้องลูกจากความลับนี้ บางครั้งความกลัวก็ต้องเผชิญหน้า และความรักจะเป็นแสงสว่างในความมืด ลูกต้องเชื่อใจตัวเองและเชื่อในความดีของหัวใจลูกเสมอ น้ำตาของฉันไหลริน ความกลัวที่สะสมมานานเหมือนถูกละลาย ร่างนั้นค่อยๆหายไป ทิ้งไว้เพียงความสงบ กล่องเล็กในมือกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเชื่อใจ ฉันนั่งลงบนพื้นห้องใต้ดิน ฟังเสียงฝนด้านนอก หัวใจอบอุ่นขึ้นแม้โลกภายนอกยังมืดมน ฉันเข้าใจแล้ว ว่าความกลัวที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่เกิดจากสิ่งที่เราไม่กล้าเผชิญในใจตัวเอง ทุกความลับทุกความกลัว หากเราเผชิญหน้าด้วยความรักและความเชื่อใจ เราจะพบแสงสว่างในที่สุด หากคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเรื่องราวต่อไป คอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณ แชร์ให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับ